ขอกราบสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ตลอดจนผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ทุกท่านวันนี้วันนี้ผมจะมารีวิวพระเครื่องสายจังหวัดขอนแก่น ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ พระเครื่องพระบูชาที่เห็นในรูปนะครับคือ พระเครื่องพระบูชา รุ่นแรกของหลวงปู่พระครูธนสารโสภณหรือหลวงปู่ศรีทน ฐิตธัมโม วัดแก้วสว่าง บ้านหนองกุงธนสารตำบลหนองกุงธนสารอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะผมท่านเป็นอดีตเจ้าคณะตำบลหนองกุงธนสารแล้วก็เป็นพระเกจิพระมหาเถระรูปหนึ่งของอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับผมแล้วก็เป็นพระเกจิยุคหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมครับรูปหล่อบูชารุ่นแรกของหลวงปู่เป็นรูปหล่อหน้าตักห้านิ้วนะครับผมปีพศที่จัดสร้างคาดว่าน่าจะเป็นพร้อมกับจัดสร้างรูปหล่อรูปเหมือนขนาดเท่าองค์จริงนะครับผมรุ่นแรกของหลวงปู่ที่เป็นประดิษฐานที่วิหารของหลวงปู่นะครับเป็นรูปหล่อขนาดเท่าองค์จริงของหลวงปู่นะครับผมปีพศไม่แน่ใจว่าสร้างประมาณพร้อมกับรูปหล่อห้อยคอขนาดเล็กหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าคาดว่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าลักษณะของรูปหล่อหน้าตักห้านิ้วกับรูปหล่อขนาดห้อยคอนะครับผมมีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับแต่ว่ารูปหล่อขนาดห้อยคอนี่จะองค์เล็กประมาณ หนึ่งถึงสองเซนนะครับผมด้านหน้าจะเขียนว่าธนสารโสภณครับด้านหลังจะเขียนว่าปีสองห้าสองสี่ส่วนรูปหล่อบูชาครับไม่ได้ระบุปีพศที่จะสร้างไว้แต่เขียนว่ารุ่นแรกนะครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับผมว่ารูปหล่อรุ่นแรกขนาดบูชาหน้าตักห้านิ้วของหลวงปู่มีส่วนประกอบยังไงบ้างนะครับผมรูปหล่อขนาดบูชาหน้าตักห้านิ้วของหลวงปู่พระครูธนสารโสภณหรือหลวงปู่ศรีทน ฐิตธัมโมครับผมด้านหน้าก็จะเขียนว่าพระครูธนสารโสภณนะครับผมแล้วก็ข้างล่างก็วัดแก้วสว่างนะครับผมเป็นรูปลักษณะหลวงพ่อนั่งสมาธินะครับผมแล้วก็พาดสังกตินะครับผมหน้าตาก็เป็นรูปลักษณะของหลวงปู่นะครับผมครับขนาดกว้างก็ หน้าฐานนะครับผม หน้าฐานก็ประมาณ สิบสามเซนนะครับผม ส่วนความสูงก็ ก็ประมาณ ห้า นิ้วครับผม ตอนนี้ถ้าวัดเป็นเซนก็ประมาณ สิบแปด เซนนะครับผม คร่าวๆนะครับผม ประมาณ สิบแปด เซนความสูง นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นด้านข้างฝั่งขวามือขององค์หลวงปู่ นะครับผม ด้านข้างด้านข้างฝั่งขวามือขององค์หลวงปู่ นะครับผม การเก็บลายตะกงตะเข็บเรียบร้อยนะครับผม เป็นพระรูปหล่อที่เก็บรายละเอียดได้สวยงามอีกรุ่นหนึ่งของ พระเกจิสายอีสานนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็มี อักษรนะครับที่เขียนไว้ก็ อ.ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น นะครับผม อ.ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับด้านหลังก็สังกติหลวงปู่พาดลงมาสวยงามนะครับผม ลักษณะของป้ายก็จะเป็นคล้ายๆป้ายหล่อพิมพ์ สามเหลี่ยมลูกศรนะครับผมตรงนี้เป็นเหลี่ยมลูกศรนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น ฝั่ง ขวามือของหลวงปู่ นะครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ผมให้ดูน่าจะเป็นฝั่งซ้าย ซ้ายมือหลวงปู่แต่ว่าฝั่งนี้คือฝั่งขวามือของหลวงปู่นะครับ โทษทีนะครับผมครับ ครับรายละเอียดเก็บเรียบร้อยสวยงามนะครับผมเป็นรูปหล่อบูชาพระเกจิสายอีสานรุ่นหนึ่งที่จัดสร้างได้สวยงามสมส่วนนะครับผม นะ อันนี้เป็นรูปหล่อขนาดบูชาหน้าตักห้านิ้วของ หลวงปู่พระครูธนสารโสภณวัด แก้วสว่าง บ้านหนองกุงธนสารตำบลหนองกุงธนสารอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ครับผม เป็นพระบูชาหน้าตักขนาดห้านิ้วที่หายากครับอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ ถึงจะไม่ทันหลวงปู่นะครับแต่ว่าก็เป็น เป็นพระบูชาที่หายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมขนาดรูปหล่อห้อยคอขนาด ประมาณเกือบเกือบหนึ่งนิ้วครับผมที่ด้านหลังระบุไว้ว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นั่นก็ยังหายากนะครับผมไว้มีโอกาสเนี่ยผมหาเจอก็จะเอามารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับผม ต่อไปก็นี่ครับใต้ฐาน นะครับผมอันนี้เป็นใต้ฐาน ก็เป็นลักษณะของปูนปลาสเตอร์อัดเข้าไปข้างในแค่นั้น ฐานมีความหนาก็ประมาณสัก สามถึงสี่มิลได้ผมขนาดของความหนาขององค์พระ นะครับผมแล้วก็รอบฐาน นะครับ ข้างในก็เป็นลักษณะของการหล่อครับผมไม่ได้อุดดินไม่ได้อุดอะไรมากมายแต่ว่าก็จะมีอุดแค่ปูนปลาสเตอร์ที่บริเวณ ด้านในขององค์หลวงปู่ นะครับผมถ้าดูใกล้ๆ นะครับ อันนี้ เป็นใต้ฐาน นะครับผม เป็นพระบูชา ที่หายากนะครับผมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่นะครับ อันนี้ถ้าใครมีก็ส่วนมากเขาก็จะห่วงกันมากเพราะว่าไม่ค่อยเจอ นะครับผม ครับ อันนี้ผมก็เอามารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์ในการศึกษาสะสมต่อไปนะครับผมผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย พี่ๆเพื่อนๆ ทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม นะครับหากชื่นชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กับช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ไว้มีโอกาสต่อไปผมก็จะหาข้อมูลข้อมูลของพระเกจิสายอีสานสายจังหวัดขอนแก่นสายจังหวัดโซนภาคอีสานนะครับผมมาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมรับฟังกันต่อไปยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบพระคุณครับ